ที่ห้องเราคึกคักมากค่ะเรียนคลาสเมโซบิบิโก,โกเทคนิคเกาหลีเต็มห้องเลยนักเรียนมาจากไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะเชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่ใช่ไหมเมื่ออาอำเภออะไรคะอำเภอเมืองค่ะจังหวัดใหญ่คะ่ะร้านอะไรคะร้านเดอรวันคะ่ะมีสองสาขานะคะมีที่ขัดใหญ่และสงสาขาค่ะร้านเดอรวันนะคะอยู่ใกล้อะไรเอ่ยสาขาขัดใหญ่อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมกิบเอ้ อานอาเซียนค่ะจากชุมพรค่ะชุมพรมีสาขาอยู่ที่ชุมพรนะคะชุมพรนวดหน้าทุกอย่างเลยนวดแก้อาการนวดไทยครบวงจรหลังสวนอาจารย์เฟื่องชุมพรโซยอนมาจากไหนคะ พัทยาร้านอยู่หลังโรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหมคะ<ช>พัทยา<ช>มีบริการบีบีโกแล้วนะคะเป<ช>ิดให้บริการชี่เมืองอะไรคะ,ะบ้านรั้นงเตอร์รนะคะ<ช>นี่ติดต่อเข้ามานะคะกอ,อยู่ใกล้ราแรกนี่นะคะสามารถเข้าไปรับบริการทำบีบีโกลเมโซน้าใสเทคนิคเกาหลีสู่ต้นกำรับเลยค่ะ The Magic Academy สอนเมโซบโซีบีโกลเทคนิคเกาหลีรังสิตปทุมธานี